ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมนะเจ้า REVO นะว่าเราทำอะไรไปบ้างนะถ้าเราซื้อรถใหม่นะหรือว่ารถมือสองเนี่ย ยี่ห้อ Toyota Hilux REVO นะแล้วก็เอามาบรรทุกปาล์มนะเราควรที่จะเสริมเติมแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวจะเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะทำแล้วนะคลิปนี้เพราะว่า ทำหลายรอบแล้วนะเขาถามมาเยอะซะเหลือเกินนะบางทีคลิปเนี่ยมันเก่าไปมากแล้วนะที่ผมทำไปนะเนี่ยผมก็ต้องมาทำอีกแล้วเช่นเคยนะ ก็เรื่องเดิมๆอีกแล้วนะ ปี เรื่องเดิมๆนะแต่เอามาทำใหม่ในปี 2022 นี้นะหรือว่า 2565 หรือเปล่านะน่าจะ 65 นะโอเค นะถามกันมาเยอะนะว่า ล้อใส่ล้ออะไรยางใส่ยางอะไร นะใส่แหนบกี่แผ่นใส่โช้คอะไรยก2นิ้วไหม นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมาพูดกันนะมาตอบในคลิปนี้เลย นะไว้สำหรับเป็นแนวทางสำหรับใครที่ จะเอารถไปบรรทุกปาล์มบรรทุกปุ๋ยบรรทุก ไม้ยางบรรทุกกระหล่ำอะไรก็ว่าไปนะบรรทุกแล้วแต่คุณจะบรรทุกเลย นะนี่ก็คือแนวทางการแต่งรถ เอามาใช้งานของช่อง Gun Gulf ลูกชาวสวนนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ มันจะย้อนแสงไปไหนนักหนาวันนี้นะก็ได้แค่นี้จริงๆนะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันเริ่มที่ล้อนะครับล้อหน้าหลังเนี่ยเท่ากันนะครับนี่ รถโฟร์วีลนะต้องล้อหน้าหลังเท่ากันนะครับนี่เจ้าตัวกุ๊กกั๊บมาอีกแล้วเช่นเคย อะอะไรครับ น้องกุ๊กกั๊บเราจะพูดได้แล้วนะเนี่ยเด็กนี้จะ2 ปีกว่าๆแล้วนะนี่ ไปแล้วนะ <laughs> มันบอกพ่อมันทำอะไรวันเนี่ยโอเคนะมาดูกัน นะเริ่มจากล้อนะหน้าหลังก็เป็นล้อกระทะนะของอะไรไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ยี่ห้อนะวันนี้ก็จัดเซตมาให้นะ เราบอกที่ร้านเขาว่า อยากได้กระทะบรรทุกปาล์มนะรับน้ำหนักได้สัก 2-3 ตัน หรือว่า4 ตันก็ได้นะนี่เขาก็จัดแบบนี้มาให้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ากระทะอะไรนะแต่ว่าเป็นขนาด16 นิ้ว ไปไหนอะลูก <laughs> มันจะไปไหน <laughs> ไปไหน เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง นะก็ล้อกระทะนะขนาด16 นิ้วนะกว้างเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะ8แหละ นะความบ้างน่าจะ8นะออฟเอิบอะไรก็ไม่รู้นะ อะไรอ่ะ <laughs> อะไรครับไปที่แม่ก่อนไป <laughs> ไปไหนก็ไปไป <laughs> โอเคนะไปดูล้อหน้ากว่านะเดี๋ยวเด็กกุ๊กกั๊บมันมาก่อกวนนะ <laughs> ก็ขนาดนะเป็น265 75R16 นะครับ LT Light Truck นะก็คือยางสำหรับบรรทุกนะเป็นยางลิงหลง Cross Wing นะ Wing หรือ Wing ไม่รู้เหมือนกันนะอ่านว่า Cross Wing ก็แล้วกันนะ นี่ยางลิงหลงนะยางไทยนะแต่ชื่อจีนจะมัดเลย นะก็ผ้าใบ10 ชั้นนะบรรทุกปาล์มได้โคตรดีนะแต่ขับถนนดำก็เสียงดังแน่นอนอยู่แล้วนะอย่าไปถามหาความเงียบกับยางชุดนี้ นะบังก็เป็นแบบนี้ครับ <laughs> ยาวไปที นี่ดอกยางก็เป็นบ้างๆแบบนี้นะนิ้วโคตรนิ้วดีนิ้วชี้นี่ยัดเข้าไปได้เลยนะนี่ยางมัดเทอเรนนะครับ โอ้ไปกินข้าวซะไอ้หนู นี่ล้อยางก็ประมาณนี้นะหน้าหลังต้องเท่ากันนะโฟวินนะคุณอย่าไปใส่แบบมั่วๆนะคุณเข้าโฟวินเนี่ยอาจจะทำให้เฟืองอะไรกบกันพังชิบหาย ได้เลยนะ อย่าหยาบนะอย่าหยาบรถโฟวินต้องหน้าหลังเท่ากันนะครับ ต่อไปนะก็ถามกันมาเยอะเหมือนกันนะ ก็คือแหนบ ใส่กี่แผ่นนะส่วนตัวผมเนี่ยก็ใส่ประมาณนี้3แผ่นนะครับ เห็นกันหรือเปล่าเอ่ยนี่แหนบนะเดี๋ยวแกะแป๊บนึง แหนบก็3แผ่นนะหาบ2แอด1นะครับแอดก็คือตัวที่อยู่ ระหว่าง หาบกับตัวบนนะแหนบโดยสารนะนี่หน้าตาประมาณนี้ นี่ นะครับ บอกตรงว่าถ้าบรรทุก2 ถึง 3 ตันกว่าเนี่ยไอ้ตัวนี้ใส่แผ่นเดียวก็ได้นะมันไม่ตีกันดังหน้าหูนะพอเราขับเนี่ยมันก็จะตีกันนะ ตึงตักตึกตักนะ ก็ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนิดนึงนะ แต่ถ้าอยู่ในรถก็ได้ยินนะแต่ว่าไม่เยอะนะแต่ถ้าอยู่นอกรถเนี่ยดังมากๆเลยนะ แหนบก็ประมาณนี้นะ3แผ่นนะ จริงๆแล้วแหนบแอดแผ่นเดียว แล้วก็แหนบหาบแผ่นเดียวก็พอนะไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้ หน้ามันหน้าหูนะ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อไปกัน นะครับต่อไปเป็นโช้คนะเป็น Profender Jumbo นะ ก็ใช้งานได้ดีนะเข้าโค้งหนึบดีนะหนึบดีไม่ค่อยร่อนนะ แม้ว่ารถจะยก2นิ้วเนี่ย ก็ขับเร็วได้นะ104ได้นะยางมัด104ก็พอแล้ว นะก็พอแล้วนะด้านหน้าก็จัมโบ้เหมือนกันนะเซตนี้ ยก2นิ้วแต่โรงงาน <laughs> นี่จัมโบ้สีแดงนะจัมโบ้เนี่ยต้องเป็นสีแดงกระบอกขาวนะครับไอ้ยางเนี่ยสีแดง นะยก2นิ้วนะครับข้างหน้าเนี่ยเรายก2นิ้วนะแต่ข้างไอ้รถแหนบที่อยู่บนเพลาเนี่ยเมื่อเรายกข้างหลังเนี่ยข้างหน้าจะขึ้นตามนะข้างหน้าก็จะขึ้นน่าจะเกินแล้วแหละน่าจะเป็น2นิ้วครึ่งหรือ3นิ้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ ถ้า2นิ้วมันน่าจะเตี้ยกว่านี้แต่นี่มันสูงซะเหลือเกิน นะชุดโช้คของ Profender เนี่ยแมทของ Iron Man แหนบหาบก็ของ3มิตรนะประมาณนี้นะก็สามารถบรรทุกปาล์มได้แล้วนะ แล้วก็รั้วก็ร้านทั่วไปนะร้านขายรั้วทั่วไปนะนี่ประมาณนี้นะ กันชนเหล็กเนี่ยเพิ่งมาทีหลังนะซื้อจากเพจหนึ่งนะแม่เจ้า บอกกูว่าลาก 5-6 ตันสบายๆนะแม่เจ้าลากทีเดียวกระจุยนะบอกได้คำเดียว แหกเลยนะนี่ก็แหกกระจุยกระจายหมดเลยนะกันชนตามเพจเนี่ย ถ้าคุณเอาไปใช้งานหนักๆเนี่ยคุณก็ต้องไปดามเสริมนะนี่เราให้โชเฟอร์ดามเสริมกันชนเหล็กใหม่แล้วนะนี่ต้องเสริมใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าเราลากไมโครเนี่ยมันกระชากนะแม่เจ้าทีๆนะ เหมือนเหล็กที่ฉีกออกจากกันเลย <laughs> อันนี้ก็ ไม่ค่อยทนนะ ก็เหล็กบางๆนะครับ ประมาณนี้ นะเอาได้มาก 7,000 กว่าบาทก็ไม่เป็นไรนะราคามันถูกนะถ้าซื้อที่มียี่ห้อก็ เป็นหมื่นนะครับ ก็เอาแล้วนะบันไดข้างนะของอะไรไม่รู้เหมือนกันนะซื้อนานแล้วซื้อตั้งแต่ออกรถเลยนะครับ ประมาณนี้ นะแล้วก็วินนะวินก็ถามกันมาเยอะซะเหลือเกินนะ Top Speed นะก็แกสซี่ 4x4 นะไปซื้อได้เลยนะร้านนั้นผมติดร้านนั้นแหละไปซ่อมกับเขาเหมือนกันนะก็บริการก็ดีไหมก็ลองเข้าไปดู นะครับก็ใช้ได้นะวินนะ ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็อย่าติดดีกว่านะถ้าติดเท่ๆเนี่ยแม่เจ้าซ่อมโคตรแพงเลยนะ ติดเท่ๆเนี่ยอย่าหาติดเลยกว่านะ แต่ถ้าอยากติดก็ติดนะ แต่ถ้าติดแล้วไม่ใช้ก็อย่าไปติดดีกว่าเปลืองตังค์นะเสียตังค์ 2-3 หมื่น นะ อะไรครับ <laughs> โอเคนะกุ๊บกับมันมามั่วแล้วนะสงสัยตามพ่อไปกินข้าวนะสำหรับคลิปนี้ก็มานี้ด้วยกันนะ ก็ปี 2022 ก็ขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับ มีตังค์เยอะๆเช่นกันนะคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe ช่อง gun gulf ลูกชาวสวนด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม